ตอนนี้นะ
Yes, big festival from Sakonakon province.
เอา มันแค้นไอ้
Charlie he singer. I want
ไอ้
อ่า
ชวน you he bit ฮะยังก็น้อง
มันแค้นไอ้เคยบิดมันเลยไปเลยบิดไอ้ทำ เอาบอกกับเรา
นะมึงเมากับน้องเนี่ยกูว่ากูรู้เรื่อง
อ่าโอเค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 
ขุยอันแอนอินทวา โอทู
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้ว
อ๋อมีน่าจะมีคนพิมพ์บอกแล้ว โอเคเข้าใจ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 
อ่าเข้าใจเข้าใจอืมโอเค I เข้าใจเข้าใจ
ไอ้ว่าแทบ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 
He want to อ่าเข้าใจเข้าใจโอเคเข้าใจเข้าใจ
โอเค
เข้าใจยังไงบอก
โอเคเข้าใจ
นะครับ
อืม
อินไว้เหรอ โอเค
มันว่าไอ้บิดมันก็เลย
โอเค
คุณครับ
บิดขึ้นครับ
คุยอัน
ขอบคุณค่ะ
โอเค I go to sleep.
โอเค โอเค go to sleep. Good night. Sweet dreams. Bye bye.
Bye bye คุยอัน
See you next time. ขอบคุณค่ะโอเค bye bye พี่ก้อง Bye bye.
อ้าวเฮริบันแทบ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 
See you.
ได้ปะ
เอ้า เอ้า
ไอ้สิไปนอนแล้วแต่ว่า ไอ้จังสิคุยอย่างกับน้องเพราะว่าไอ้เว้าบ่รู้เรื่องกับอีกอย่างหนึ่ง น้องมัน บ่แม่นคนดื้อก็เลยเล่นมุกบ่ได้อีโตนน้องก็เลย ให้น้องไปหาแฟนเพลงเขาซะ
โอ้เขามีแฟนเพลงผมเหรอครับ
แม่นแม่นเพิ่นร้องเพลงใส่บาสิบ่จิบกันเสียงว่าแม่นเตะหมา
<laughs> เต้หมามันเป็นจังได
แง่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 
ไอ้ลองให้ฟังดูเลยใช้ว่าซื้อบอสซิมกันแบบเป็นแบบ
ใส่บาสิบ่แง่ ทิมกันแง่แง่ ใส่บาสิแง่
กูจอบกูจอบ
เอา มึงบอกก็ไอ้กล่องเลยที่มึงบิดเพราะว่าอหย่าง
เออมึงบิดไอ้เห็นหยังล่ะ
ไอ้ไปทิมผมนำผู้สาวจักแม่นไผอ่ะ
เอาสิน้อง ก่อนที่เขาสิบิดกันน่ะ
อืม
เอามาสู้กันดิหาเงินซื้อบักพริกน้ำปลา
อ่า โอเคครับ พี่น้องครับ บอกพี่น้ำป่าเด้อพี่น้อง
ยูโร
ครับ
ไอ้กับตัวสนิทกันแบบสนิทกันมาก สนิทกันแบบสามารถเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ซ่องเบิ้งกัน
ครับ
ทอเงียวกันได้
พี่สามารถแอบมาดูชิปโป่มผมได้ ผมมีชิปโป่มด้วย
ฮะ
ผมมีชิปโป่ม
คิดโป่งขึ้นเลยปะ
โอ้ยเฮีย I love TikTok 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 I เชิดชู TikTok
Respect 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 respect
โอ้ยเฮียเอ้ยกูแม่งฟินเพราะคำนี้มาแล้วอะ
respect respect
I love TikTok เชิดชู TikTok
เฮ้ยทำทำ
เกิดมาเพื่อ TikTok
ออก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 
เออ
ออกก่อนออกก่อนค่อยเข้าไหม
บอกผมบอกจังสีเพื่อนให้อภัยอยู่
เออเขาก็เลิ
โอเค
ฟเขาอยู่เนาะติ๊กต็อกเป็นคนตาฮัก
respect
Respect TikTok
ไอ้ได้มาอยู่กับซุมตัวไอ
อย่าพูดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่ผมจะพูดเรื่องนี้ได้ไหมครับ
้คิดว่า ไอ้รอ ซุมตัวมีแต่พูดรอ ไอ้มาอยู่น้ำซุมตัวแล้วไอ้รู้สึกว่าไอ้ได้เกาะไส้อัน ไส้ผ่าซุมตัวรอน้ำกัน
อืม ครับ
จะขออย่างได้บางอย่างนี่
ครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ้ายโอเคบ่
ไอ้โอเคอยู่แต่ว่า ไม่มีผู้ใดส่งของขวัญให้ไอ้เลย
โอ้ยของขวัญผมก็บ่มีอย่าไปเครียดเอลิของขวัญบ่มีก็บ่เป็นหยังครับอ้าย
ไอ้ว่าเป็น ไอ้อยากนัดเจอซึ่งตัว3 3 3 2คนกับสามกับไอ้แล้วคุยเรื่องไร้สาระกันแล้วก็ respect กันแล้วก็ เสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสิ่งที่มึงทำอ่ะไอสิ่งที่มึงทำอ่ะ กูพูดให้พี่ก้องฟังหมดแล้ว เนี่ย
ก็ผมเป็นคนเมื่อยเนาะ
ไอครับ
เพราะว่ามึงเป็นคน respect
ไอครับ
ว่าผมมักเมื่อยงั้นผมแบบมีแอนดีกรีเข้าไปในร่างกายแล้วแบบผมรู้สึกว่าผมเมื่อยขา
ไอครับไอครับ ไอครับ ไอครับ
แล้วก็ยุ่ยๆป่ะแล้วก็ยุ่ยๆเออ
ไอครับ
มันเป็นปกติเพราะว่ามันเมื่อยผมเป็นคนเมื่อยเมื่อยข้อเมื่อยขาครับอ้าย
ยูโร ไอช่วงวันเกิดตัวนั้นไอเห็นตัวจัดงาน
ครับ
แล้วไอเห็นแล้วโอ้ยจะเป็นภาพที่น่ารัก
ครับ ตาหักครับ
ไอขึ้นมา ไอสิ่งที่ไอย่านที่สุดคือย่านใน แฟนเพลงกันไปเห็นขี้โป้งโถ เฮ้ยโอม
มันอยากโซ่
ช่วยหน่อยโอมช่วยหน่อยอยากชนะเด็กพวกนี้
อย่าไปย่าน อย่าไปย่าน อย่าไปย่านอย่าไปย่านบักห้านี่อยากโซ่ครับไอ้
บางหลายจะโซ่นะลูกเดี๋ยวมันสิปิวนะลูกไอ้ขอเอาไว้สกายตัววันที่1ก่อน
ครับอ้ายผม
ในประเทศไทยมันย่านอยู่ผู้เดียวคือผู้ใดรู้บ่
ยันเจ้าของ
ย่านบักจิน
โอ้มากินไปแล้วอาดลาดแล้ว
เมื่อกี้นี่
ก ลับรอบนี้น่าจะ แล้วนะจังสีมา มันประมาณว่า มันอาจสิถนัดแค่ ไล่ TikTok หน้าน้อง กันสิมาเหตุงานมาไทยละคร มานั่นคือจังซุ่มเฮาเนี่ย มันมามันบ่มักปานใด
อืม ไอ้ว่าน้ำมันหรอบ่ครับ
ไอ้ก็คุยกับมัน อัน บ้างแล้วล่ะ ซึ่งไอ้ก็มองว่า ก็ดีความสุขของพวกเราไม่ได้มาอะไรขนาดนั้น
มันแล้วแต่บริบทของแต่ละคนว่าความถนัดของใครเป็นแบบไหน
การเฮ็ดงานมันต้อง แมนแมนแมน
มันแล้วแต่บริบทแล้วแต่บริบทเราให้เราร้องเพลงดีมันก็ไม่ใช่ ให้ใครก็แล้วแต่มาเล่นละครดีก็ไม่ใช่ ให้มันแล้วแต่บริบทคนว่าเขาควรที่จะอยู่ในตรงไหนแล้วเขาทำได้ดีที่สุดเขาก็ควรที่อยู่ตรงนั้น แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีช่วงแบบว่า holiday อยากจะแบบมาเที่ยวมาอะไรก็มาหาพวกเราได้
มันบอกว่ามันมาไทยแต่มันอยากมาเตะบอลอย่างเดียวพอแล้วมันบ่อยากเฮ็ดงานดอก มันขอไล่แบบว่า
อืม
เอาเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของถนัดนะ
ครับ
ไอ้ก็เลยบอกเออโอเค ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้มองว่า ถ้าว่าการแสดง มันก็ต้องเป็นส้นโตสองคน ถ้าว่ารอมันก็ จิตมันก็ยัง baby อยู่ก็สิเทียบความรอของโตกับไอยูโรกับเข้มไอ้มองซุปโตสองคนเป็นกากเด่นสังคม มึงเอากูบ่
<laughs> โบแมนโบแมนหมายถึงว่า
ผมจะรับไว้ครับ
respect
ช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง
อ่า
เอ้าผมสุดท้ายเลย
ผมชนะ
ผมแพ้
ครับขอบคุณครับขอบคุณเอวีพีแต่ว่าคันว่าด้วยเรื่องของน้องนี่
ขอบคุณ
จินเป็นคนน่ารักเป็นคนเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นตาย่านแท้อันนี้ของแท้ป่ะ
ผมกับพี่ไม่ได้มีสายงานที่มันตรงกัน
โอ้ยอันนี้เป็นตาย่าน
อนุมัติอะไรเนี่ย พี่ก้องส่ง
บอ อีซอขยี้ข่าว
ไอ้
ของแท้
เจ๊ซ้อขอโทษด้วยซ้อ
อ๋อ มึงบล็อกเลยมึงบล็อกเลยอีซอเนี่ยมึงบล็อกเลย
ผมเฮ็ดอย่างผิดพลาด
เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้มึงเมื่อไหร่เนี่ย มึงได้ไปโหนกระแสแน่นอน
บอเอาแล้วพี่มาซออยากเป็นแมวบอสยูโรเพื่อนวะ
อย่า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 ป้องกันป้องกันป้องกัน ตีป้อมไว้ ตีป้อมไว้หลายๆตีป้อมไว้หลายๆ
ซอขยี้ข่าว
เราบอกเพื่อนด้วยว่า ผมรักพี่แต่ว่า
อะไรวะ
ผมรักพี่แต่ว่า
ผมรักซอขยี้ข่าวนะครับ
รักนะ รักนะอย่า
รัก love love
ยุ่งกับผม
love love แต่ว่าเรารักกัน
ไม่รู้จักกันเมื่อหลัง คุยเรื่องมากินต่อ
รักกันนะครับซอขยี้ข่าว love love แต่
อย่าเฝ้าหู้จักกันตอนนี้
ผม แต่ผมขอไม่ไปลงในเพจพี่นะครับซอ
ออกไปก่อนออกไปก่อน เรามีหน้าที่รู้จักกันแค่ ในบางอย่างอ่ะอีซออย่าเพิ่งเข้ามาในตรงนี้
โอซอมาพูดคำหยาบเดี๋ยวพรุ่งนี้โผล่ในเพจอีซอเลยนะ
ซอผมขอโทษ ผมขอร้องออกไปก่อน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  ไม่ได้ไล่นะ แต่ว่าเชิญไปอยู่ในพื้นที่บางอย่าง แต่ว่าเรา
ซอบอสเข้มขอเรียนเชิญออกไปก่อน
ไม่บอสไอ้เหี้ยไม่บอสไม่บอสไอ้ยูโรไม่บอสกูไม่อะไรทั้งนั้นน่ะตอนเนี้ย เราสนุกสนานกันครับ มีความสุขความดีครับ
รู้สึกกันนะครับอีซอครับอีซอ no no no
เดี๋ยวขอคุยเรื่องจีนก่อนขอคุยเรื่องจีนก่อนขอ คุยเรื่องจีนก่อน
no no ใจเย็นๆอ่ะ
ขอคุยเรื่องจีนก่อน
มากิน
ก็เลยไอ้ก็เลยบอกว่าเอาจังสั้นดีกว่าจังสบายใจมันมาไอ้พาไล่สด ที่มันนั่งไล่กับไอ้ไล่กับซุมเฮาอ่ะคือไอ้บ้านอ่ะดีกว่า
ครับ
เธอบินเดียวเธอบ่ไหวดอก
ต้องเข้าใจก่อน คือพอคนที่เป็นคนที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยคนที่อยาก support เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาก็จะไปมองในเรื่องของความเจริญเติบโตของหน้าที่การงานของลูกอะนะว่า เขาจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดว่าเขาได้ไปอยู่ตรงนี้จะดีไหมเขาจะทำแบบนี้จะดีไหมเขาจะไปอยู่ตรงนั้นจะดีไหมแต่ไม่ได้ถามด้วยตัวเด็กเลยว่าเขาอยากจะทำหรือไม่ทำอ่ะ นึกออกไหม
แมนแมนแมนคนเฮาบ่ได้เกิดมาเพื่อเป็น
เพราะฉะนั้นเลยว่าผมอ่ะเป็นนักแสดงผมเป็นนักแสดงยูโรเป็นนักแสดงพี่ก้องเป็นศิลปินในเรื่องของศาสตร์ในการร้องเพลงแล้วก็ในเรื่องของการแสดง ควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันจินเติบโตด้วยการไลฟ์สดแล้วก็เข้าไป สนุก กับทุกพื้นที่ที่เขาสามารถไปได้ นึกออกไหม
อ่า
โอ้อยากจะไปสนุกตรงไหนเขาอยากจะไปทำอะไรต่ออะไรในที่ที่เขาทำอยู่อ่ะ เขาอยากไปแล้วพอคุณแม่อยากบอกว่าลูกเรียนดนตรีนะ ลูกต้องไปเล่นพละ ฉันชอบเล่นดนตรีฉันจะไปเล่นพละได้ดีได้ยังไง
อ่า
แต่ก็ต้องเชื่อฟังแม่เพราะว่าบางก็ต้องไปดูก่อนว่าฉันจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะ แต่พอฉัน
เออเออ
ชอบถ้าฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบแล้วฉันไม่เล่นต่อคุณแม่จะโอเคไหมมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้น้องอยู่ในบริบทที่น้อง ถนัด ผมอยู่ในบริบทที่ผมถนัดยูโรอยู่ในบริบทที่ ยูโรถนัดพี่ก้องอยู่ในบริบทที่พี่ก้องถนัด
ที่
ให้อยู่ในโซนของตัวเองดีแล้ว
แต่ แม่นแต่ที่แน่ๆซุมเฮาสิไปนั่ง enjoy กันอยู่หลังเวทีคือเก่า
ใช่
ครับ
พี่น้องสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันมีงานอะไรที่เราต้องมารวมตัวกันเนี่ยยังไงน้องก็มา พวกเราพี่ๆเนี่ยที่เป็นพี่ของจีนเองหรือว่าเมื่อไหร่ที่เรามีน้องชายของตัวเองอ่ะอยากมา
อืม
หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่เราพร้อมที่จะ support ให้น้องน้องมาหาเราได้เสมอ อยู่ที่ว่าน้องจะมาไหมแค่นั้นแหละ
คัน ไอ้ว่า ซุ่มตัวรอแห้งอีหลีเด้รอแบบ ขนาดไอ้เป็นผู้ชายนำกันไอ้ยังรู้สึกว่ามันรอแบบ แค่เห็นรอยยิ้มอ่ะ ไอ้อยากแบบ
อ่ะอยากอย่างครับ
โอ้ ไอ้อยากกินข้าววะไอ้หิวข้าวบักหลาไอ้ง่วงนอน ไอ้เห็นงานหลายโพด
เป็นกำลังใจให้อ้ายด้วยครับอ้ายเฮ็ดงานหลายอ้ายเฮ็ดงานซุมื้อเลยอ่ะ
เออ ไอ้เฮ็ดงานซุมือแต่ว่าไอ้เสียสถิติไปมือหนึ่ง
ครับ
พ่อใหญ่บัว
อ๋อเออไอ้เล่าให้ฟังแล้วมื้อนั้นที่ไอ้บิดผมอ่ะ
จอง เออจองคิวไอ้
เอาบางนี่จำฝังใจได้ไอ้ต้องขอโทษมัน
เอ้ยยูโรไอ้ขอโทษด้วยบักหลาจักไอ้สิ
<laughs> มาเล่นมาเล่นมาเล่น
มันถามไอ้ว่ามันสามารถสนิทกับไอ้ ทำที่ผมสนิทกับไอ้บอไอ้ตอบมาเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อบักหลาเด้อยูโรไอ้ขอโทษหลายๆเด้อที่ไอ้บิดโต
ว่าผมมวนครับผมก็ว่าไปซื้อๆครับ
แต่บางฮานี่จ
แต่ว่าจำเพราะว่าผู้สาวก็เลือกผู้สาวให้แน่คันจิบิดก็ได้
อ๋อ
ำเอามึงว่าเขาบ่งามมึงถือมึงบูลลี่คนนะ
เอากูผิดอีกแล้วกูบ่น่าเว้าเลย
เออ
เขาก็งามในส่วนของเขา
เออแต่ว่าบ่เป็นสเปค
เออ
อืม เพราะว่าผมมักอันสาวแบบอังกฤษ
มักสาวอังกฤษ
แมน ผมมัก
กูบ่ยุ่งเด้อเรื่องนี้กูคิดว่าบ่เกี่ยวของ
โอ้ มึงเล่าเป็นที่บ่ล่ะภาษาอังกฤษน่ะ
เป็นแบบอังกฤษแบบเป็นสเปนอะไรเงี้ย เป็นอังกฤษ
เป็นสเปนเป็นอังกฤษเป็นแบบ โซนยุโรปมาเถอะ
อิตาลี
What? <laughs>
ไฮ
Hi, hi.
ไฮ
Konnichiwa.
กูหลอดผมหลอดครับทุกคน ผมก่อน ผมก่อน
เราจะไปด้วยกัน
<laughs>
เสกได้ดังใจนึก
โอ้สาวอังกฤษเลยอ่ะสเปนมาเลยหัวทองมาเลยอ่ะ
เพื่อนโอเคบอแนวนี้เพื่อนโอเคบอ
โอ้ โอเค
โอเคบอยูโร ถึกใจบ่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถึกใจถึกใจถึกใจที่เหรอ
ขอบคุณหลายๆครับ
ถึกใจบ่น้อง ถึกใจบ่ถึกใจบ่
ถึกใจถึกใจครับ เอา ไปเข้าไปหาหลับหานอนไป
ก่อนที่ไปหารับหานอนไอ้ขออย่างหนึ่งได้บ่ ขอPKแมตช์หนึ่ง
อืม ไม่ไหมเอาหามาจากคนเลยนะ คดีพี่เคก็ได้
ผมอยู่ที่หมึกยูโรผมศาสนาอ้ายให้ได้ครับ
เดี๋ยวไอ้หา
บอเป็นแบบเป็น
มาเลย
เอ้า
อุ๊
สู่ลุยครับ
โอ้เออ
เออ
เอา
สวัสดีค่ะ
เอาไม่ใช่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 
มันต้องจับคู่จับคู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวแนะนำ
ไอ้อะ
ครับอ้าวนี่คนไทยเหรอ
ตัวกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อคนไทย
คนไทยร้อย
ผู้ใดไปเชิญน้องมาเนี่ยบักยูโรหรือบักเข้ม
ผมไม่ได้เซิร์น
เขาเชิญผมมา
อ๋อบักเข้ม
อ๋อคือหนู
ไม่ใช่
สเปคเลยเนาะ
กดมั่วมาค่ะ
สเปคบอกที่จังเชิญน้องมาน่ะ
อ๋อ
อะไรนะครับ
หนูกดมั่วมาค่ะ
อ๋อกดมั่วมาใช่ไหมสุ่มมาใช่ไหม
ใช่เพราะว่า พอดีว่าใช่เมื่อกี้คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนไปหนูก็เลยหาคนเหงาค่ะ
อ๋อเข้ามาถูกห้องแล้วเข้ามาเป็นห้องที่แบบว่าถูกต้องที่สุดแล้ว
เออเอา
น้องน้องจีจี้เค
เพราะฉะนั้นที่เหลือ พวกเราจัดการไปลุย
อ๋อ อันนี้คือต้องทำอะไรคะแข่งกันเหรอคะ
ใช่ครับถ้าสมมติว่าใครแพ้
แข่งกัน
ไม่ต้องแข่งอยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ก้องทำเองไอ้เดี๋ยวยูโรทำเอง
ไปซื้อ
อ๋อพี่ก้องนี่คือพี่ก้อง ห้วยไร่เหรอคะ
ห้อยไข่
ห้วยขาแข้งครับผมแมนแล้วครับพี่ละ
ชื่ออะไรนะจิมจิม
น้องจี
ยิม
จีจี้ค่ะ
จี้
จีจี้
อ๋อ จีจี้ผมรู้จัก
แม่แม่หนูชอบพี่ก้องมากเลยบอกพี่ก้องตลกมาก
แม่หนูรสนิยมดีมาก
<laughs>
เลสเป
เอ้พี่วันจับ
กเลสเปก
พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
บักแว่นน่ะซื้อเข้ม บักชมพู่ซื้อยูโร
อ่า
ผมไม่ได้เท่นะผมไม่ได้แอคนะตาผมอักเสบมี ผมตาอักเสบผมก็เลยต้องใส่แว่นเพราะว่ามันต้องกรอง ผมไม่ได้เอาเท่ผมไม่ใช่คนเท่แต่ว่าผมโคตรเท่
บางวันขึ้นหน่อยได้ปะ ไอ้แกงขี้ที่มักมวนก่อนนอนขอสนาสักเกมเถอะ
เพื่อนมึงต้องอ้อนๆไว้ อ้อนๆหน่อย
เอ้า
เออไอ้จ๊อบซอยนะไอ้จ๊อบ
อะไรอ่ะ
อ้อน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  อ้อนแล้วมึงจะสู้เขาได้
Everyone tap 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 let's go let's go tap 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 everyone tap tap tap
เดี๋ยว
ทุกคนช่วย
tap tap tap
มึงไม่ต้องไปแถบไปบุกเบิก
ปาหน่อย
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรเขา
BNK เอ้า
ไอ้จ๊อบครับ
มึง
เดี๋ยวจีจี้เป็น
อ้อนอ้อน
BNK ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูอยู่รุ่น
โอ้ลูกพี่จ๊อบ
โอ้ BNK 24 48
สอง
โอ้พี่จ๊อบขอบคุณมากครับ
48 ค่ะ แต่ว่าออกมาแล้วค่ะออกมาแล้ว
อ๋อออกมาแล้วเหรอครับ
ไม่เล่น
ใช่ตอนนี้อยู่ช่องวันค่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่ช่องวันอ๋อพี่ก้องก็อยู่ช่องวัน ใช่ไหมพี่
มึงปรึกษาหมู่ก่อนมึงเว่ากับหมู่ก่อนมึงค่อยไปถามผู้อื่น
พี่อยู่ช่องเม็ก
เอากับเขาเจ้ามาพิมพ์บอกเราว่าอันจีจี้เป็น
เอา
BNK 48 ผมเนาะ
ก็ใช่แต่ว่าพี่
แบบนี้กูชนะสูงแบบนี้
มึงให้กูอ้อนตั้งไหนเอากูจีอ้อน
อ่อนอ่อนแมวเมีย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 ว
อย่าง เมียวเมียวเงาเมียวเมียวเงาสู้ๆเขานะครับทุกคน
แต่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 
ป้าไอ้กล้องไปไกลแล้วสู
แต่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 เมียวเงาเมียวเงาเมียว
ทุกคนทุกท่าน
สวัสดีก้องเคไหม
มึงอ่อนอ่อนก่อนหมอมึงอ่อนอ่อนก่อนบุคลิกกู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
มีหนวด
ซอย
มา
กู
แน่
ถึงห้องดินเนอร์ทุกคนคืองงมากเลยว่ามาห้อง
มีหนวดกูเฮ็ดบ่ได้
ซอยแน่ซอยแน่
พี่จ๊อบแกเป็น
ช่วยช่วย
ทุกคน
เนี่ย
MVP
ซอยแน่
จิ้มแก้มจิ้มแก้ม
ขุยอันไง แกเลยมาช่วยพี่
ข้างพุ่มข้างพุ่มข้างปองขางหนึ่งแล้วก็จิ้มแก้ม
คนช่วยปาหน่อย
โอ้
แล้วก็
มันน่าเกลียดอ่ะผมทำแล้วมัน
ยอดพี่จ๊อบครับ
อันก้มก้มตำก้มตำก้มตำเหลียก
น่าเกลียด ก้มต่ำ
โอ้
ก้มต่ำ
ตาก้มตำเหลียกตา ก้มต่ำเหลือกตาโอเคจิ้มแก้มปากข้างพุ่มหน่อยๆข้าง
คือมองไงไม่รู้อะทุกคน
เจอกูพี่จ๊อบ
ข้างพุ่มข้างพุ่ม
intimidate มากเลย
ข้างพุ่มหน่อยนึงจิ้มแก้ม
คุณอะไรครับพี่จ๊อบครับ
ตอนนี้กำลังดูพี่เขา
ช่วยผมด้วยนะครับ
entertain อยู่นะ
ช่วยผมด้วยนะครับต้องบอกงี้
ช่วยผมด้วยนะครับช่วยผมด้วยนะครับ
โอเค
โอ้ยบักขี้เปียกเอ้ยบักขี้โป่ง
อันเอียงก็ไอ เอียงก็อันไม่แต่ที่มันแบบไล่คาถามึง
ทุกคนช่วยปาของขวัญหน่อย
โมเมนต์ไล่คาถาเขาเพลงกันช่วยคุกกี้ซะดอก
คุกกี้
ดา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 
โอ้พี่จ๊อบครับ
มองที่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเล่ย
ดาดา ผมมาไปเต้นที งาน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่มีสิงโตเอา
นะจ๊ะ
ผมมีสิงโตพี่
โอ้
เอาโอเค
หู
ฝากด้อมบอทพี่เข้มด้วยนะครับ
โอ้มุกซอยแน่ซอยแน่ ซอยแน่มุกซอยแน่จ๊อบ
ใครส่งให้ผมเมื่อกี้ผมลืมดูเลย
โอ้ลูกพี่จ๊อบขอโทษครับเอิ้นปานเซียว
โอเคครับโอเคครับเอาเดี๋ยว
ว้า
เมียไอเมียไอป้อมเมียไอ
เมียอายเอาเมียอายมาส่ง
เอ้ยเบลเอ้ยเบลส่งให้ผมไอ
เมียอายมาส่ง
เอ้ยเบลเอ้ยเบล
โอ้โหMVP ขามฟาก
MVP เอ้ยเบลเอ้ยผมเอ้ยผม
ทุกคนเราจะไป
ขอบคุณไอเบลครับ
ของแท้เอ้ยเบลของแท
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย
้